โมเมนต์อบอุ่นน้องวีจิชวนคุณย่าเดินออกกำลังกายหลานสาวดุกดิกน่ารักมาก เป็นเด็กน้อยขวัญใจแฟนๆอีกหนึ่งคนสำหรับน้องวีจิ ลูกสาวคนสวยของพระเอกหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ที่ตอนนี้กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างล่าสุดคุณพ่อก็เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างน้องวีจิ และคุณย่าออกมาให้ชมกันทำเอาแฟนๆส่งหัวใจกันรัวๆโดยหนุ่มศรรามได้เผยคลิปลูกสาว น้องวีจิลงในอินสตาแกรม @ศรราม_เทพพิทักษ์เป็นโมเมนต์ที่คุณย่ากำลังเดินออกกำลังกายด้วยไม้เท้า ซึ่งมีน้องวีจิเดินนำหน้าอยู่กับคุณย่าไม่ห่าง แถมยังเต้นดุกดิกดุกดิกตลอดเวลา เป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่น ซึ่งคุณพ่อหนุ่มได้แคปชั่นใต้ภาพว่า วีจิดูแลคุณย่านะลูกป๊าป๊าไปทำงาน ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย อาทิ วีจิคนสวยเก่งมากๆค่ะ ลูกพาคุณย่าออกกำลังกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะคุณย่า เอ็นดูวีจิจังเลย เอ็นดูวีจิกินไปดูแลคุณย่าไป ฮ่าฮ่าฮ่าน่ารัก ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งคุณย่าคุณหลานนะคะ รัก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  และอีกมากมายที่เข้ามาส่งหัวใจให้กันรัวๆ ขอขอบคุณภาพศรราม_เทพพิทักษ์ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ